เก็บมาหกเจ็ดปี
เหรอโอ้โห หมดนี่เช่าไปเท่าไหร่พี่
หลายแสนนะ
รอ
หลายแสนนะ ดู
กำผมมากำผมมามาใส่มา เดี๋ยวผมมาเดี๋ยวขอไปทำใจก่อน
พี่ครับ
เออว่า
สวัสดีพี่มีลูกค้าเขามาปล่อยพระผมให้เขาลองในเลยพี่
อ่าโอเคโอเค
จะทำคอนเทนต์หน่อย
ขอขอไปยัง
ขอแล้วเขาให้ครับ
โอเค
อ่าอันนี้ใหม่พี่
โอเคไปไป อ่ะเดี๋ยวอย่างนี้ฮะมีมีลูกค้าเอาพระปล่อยใช่ไหมก็เดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูกันว่า พระที่วันนี้คุณพี่เขามาปล่อยเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับแล้วจะมีแท้กี่องค์นะครับผมเด็บก่อน ห้องตัวเองไม่ต้องเคาะก็ได้สวัสดีครับพี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ดีใจจังเลยวันนี้ที่คิดว่าไม่ได้เจอคุณเอมนะคะแต่ว่า
อ๋อครับ อ่ะก่อนอื่นเดี๋ยวสวัสดีพี่เขาอย่างเป็นทางการก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณเอ็ม
วันนี้พี่เขาพามาปล่อยเต็มเลย ผมดูเนี่ยหลายหลายองค์เลยหลายรุ่นด้วยนะครับ
ค่ะก็ก็ยังดูไม่เก่งเพราะว่าคือเก็บอย่างเดียวแล้วก็ด้วยความชอบแล้วก็ไม่เคยไปปล่อยที่ไหนยังไม่เคยเลยค่ะ
นะขออนุญาตขออนุญาตยืน อืม อ่ะนี่นะครับหลวงพ่อโอภาสี แล้วก็จะมีอะไรอ่ะหลวงพ่อกลวยเหรอครับวัดโคสิตารามหรือมีหลวงพ่อกลวยด้วยฮะ
หลวงหลวงพ่อกลวยใช่ค่ะ พ่อกลวย
โอ้ นี่หลวงพ่อพรหมนี่
หลวงพ่อพรหม
นี่หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับ
มี ค่ะ
อันนี้เป็นพระกรุนะครับ อันนี้เหรียญอะไรเนี่ยหลวงพ่อเอียอู้มีเยอะเนอะมีหลายเกจิเลยพี่
มีเยอะค่ะเก็บไว้เยอะมากอันนี้ยังเป็นแค่ส่วนย่อยๆเนาะ
รอ
แต่ว่า
นี่นี่กระเป๋านี่มีพระหมดเลยปะเนี่ย
ใช่
รอ
ใช่
โอ้โห
ดูไหวไหมคะ
ก็เดี๋ยวก็ค่อยไล่ดูแล้วกันพี่อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยว
ใช่ใช่ค่ะเอาเอาเอาเท่านี้ไปก่อนเนาะ
อาจจะตรงนี้ก่อนก็ได้ อันนี้ไม่แท้เราเราบอกตรงๆได้เนอะ
ได้ค่ะได้ค่ะได้
เก็บเก็บมานานยังไง
เก็บมาหกเจ็ดปี
โอ้
แต่ว่าแต่ว่ามีที่บ้านอีกเยอะนะก็คือยังไม่เคยปล่อยแล้วตอนนี้ก็อยากจะปล่อยแล้วไม่อยากเก็บแล้วเพราะว่า ใช้เงินเยอะอะค่ะ
ต้องใช้เงินเยอะ
ใช้เงินเยอะมากเงินลงไปเยอะมากด้วยความชอบเนาะแต่ทีนี้ตอนนี้ก็หาทาง
อืม ปล่อยอยู่
ใช่ค่ะ
โทษนะปกติเช่าที่ไหนนะครับ
ก็เช่าตามเอ่อตามเว็บไซต์ค่ะ
องค์นี้นะครับเป็นพระปิดตาปลดหนี้นะฮะนี่ปลดหนี้ยันนะ องค์นี้น่าเป็นเนื้อเกสรโอ้โหนี่เขามีใบรับรองด้วยนะ
ค่ะ
ตอนที่เช่าก็เช่ามามีใบรับรองอย่างนี้เลยเหรอ
มีค่ะมีแบบนี้ค่ะ
รอ
ก็ ต้องให้คุณเอ็มช่วยดูอ่ะเพราะว่าพี่ก็ยังดูไม่เก่ง
คือตอนตอนเช่า
คือคือเก็บอย่างเดียวชอบชอบก็เก็บอย่างเดียวเลยค่ะ
อันนี้ใบรับรองของสมาคมนะสมาคมพระเครื่องพระบูชาไทยด้วยนะโทษนะพี่อันนี้เช่ามาแพงไหมถามตรงๆเลย
จำไม่ได้ไม่ถึงพันนะคะ
พระเขาเล่นกันประมาณ สามสี่ แสน
อ๋อ
ใช่ครับคือพอพี่เช่าหลักพันปุ๊บผมน่าจะ มีเกิดความคิดว่าน่าจะเป็นพระที่ โอกาสแท้ยากละเพราะหนึ่งราคาเนี่ยไม่ได้แต่ถ้าพระแท้เนี่ยราคาเขาจะมีเดทอยู่
อ๋อ ค่ะค่ะ
ประมาณนี้ประมาณนี้
อ๋อ ค่ะค่ะ
ถ้าอย่างนี้น่าน่าจะไม่แท้นะแต่ขนาดพระไม่แท้ใบรับรองยังก๊อปปี้
อ๋ออือฮึ อ๋อ
ไม่ใช่แค่พระไม่แท้นะใบรับรองก็ไม่แท้ด้วย
ค่ะ
<laughs> คือเล่นพระเดี๋ยวนี้ต้องระวังจริงๆฮะขออนุญาตนะ
ค่ะอาตามสบายเลยค่ะตามสบาย
อ่ะเดี๋ยวผม ลุยเลยกัน อันนี้วางไว้ก่อนผมดูชุดนี้แล้วกัน
ค่ะค่ะได้
วันนี้นะครับคุณพี่เขาเอาพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะมาปล่อยผมนะครับเท่าที่ดูหน้างานนะฮะผมว่าต้องมี สามสิบสี่สิบ องค์นะครับเดี๋ยวมาดูว่าในชุดนี้นะครับจะมีพระแท้กี่องค์นะฮะแล้วพระแท้องค์นั้นจะเป็นรุ่นไหนนะครับและราคาเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยฮะอันดับแรกนะพี่พอผมเปิดกล่องมานะฮะสิ่งที่ผม ได้รับก็คือผมได้กลิ่นนะครับที่มันเป็นกลิ่นพระใหม่ <laughs> กลิ่นมันอบอวนตีจมูกหมดเลย
ไม่ได้ไม่ใช่ค่ะกลิ่นผ้าเก่าเหรออันนี้คือกลิ่นใหม่ใช่ไหม
มันเป็นกลิ่นผ้าใหม่ครับเอามาดูก่อนเลย
<chuckles>
องค์นี้นะครับพี่เป็นพระปิดตาปลดหนี้ ปลดหนี้นะเนื้อเกสร องค์นี้นะครับยังไม่แท้นะฮะ อันนี้คือเก๊ทั้งพระแล้วก็กล่องเขาว่าเก๊นะฮะ
อือหืออ๋อค่ะ
ต่อไปนะครับเป็นจัมโบ้สองเนื้อใบลาน
อือฮึ อืม
สององค์นี้ก็ยังไม่แท้โอ้โหกลิ่นแรงมากเลยกลิ่นพระใหม่แบบฉุนเลย ต่อไปนะครับปิดตาปลดหนี้องค์นี้เนื้อใบลานนะคุณพี่อันนี้ก็ยังไม่แท้นะครับ
อือฮึ
อันนี้ก็ยังไม่แท้นะฮะ
ค่ะ อืม
องค์นี้เป็นสิวลีสี่เหลี่ยมนะครับอันนี้เนื้อใบลานไม่มีปกติเขาจะมีแต่เนื้อเกสรนะฮะเหรียญไข่ปีหนึ่งแปดนะครับตัวตัดเนี่ยยังไม่ได้ตัวตัดเนี่ยเขาเป็นตัดแบบว่าทีเดียวขาดเป็นการตัดสมัยใหม่นะฮะน่าจะเป็นพระที่เขาทำเสริมขึ้นมาใหม่นะครับพี่
อืม ค่ะ อ๋ออ๋อค่ะ
อันนี้ก็ยังไม่แท้นะฮะองค์นี้ก็ยังไม่แท้นะครับ
ค่ะ
องค์นี้เป็นพระปิดตาพิมพ์ตุ๊กตาใหญ่นะครับองค์นี้ก็จากรูปแล้วเนี่ยไม่น่าจะแท้นะฮะเพราะว่าพระเขาจะ
อืม
หดๆนิดนึงของจริงจะใหญ่กว่านี้นี่ใบลานนี่เกสรนะฮะก็ไม่แท้เหมือนกันนะครับเป็นพิมพ์เดียวกันเลยไม่แท้เหมือนกัน
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
หมดไปชุดหนึ่งต่อไปในกล่องนี่ กล่องนี้พี่เขาบอกว่าเจอแท้สักองค์สององค์ก็ยังดีนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูต่อนะครับ เหรียญรุ่นสองนะฮะนี่นะครับ ผมบอกเลยถ้าผิวแบบนี้รายละเอียดตื้นๆอย่างนี้ก็ยังไม่แท้นะฮะ
อืม
จัมโบ้นะฮะองค์นี้เป็นจัมโบ้หนึ่งนะครับองค์นี้ก็ยังไม่แท้นะฮะเพราะพระเขาบวมนะครับข้างหลังยันเขาก็จะเบลอๆแบบนี้นะฮะ
อืม
อ่ะต่อเลยนะฮะองค์นี้เป็นจัมโบ้สองเนื้อเกสรนะฮะก็ยังไม่แท้นะครับ
อ๋อ
องค์นี้พระเลี่ยมทองนะครับแต่น่าจะเป็นทองไมคอนนะฮะโอ้โหองค์นี้ค่อนข้างทำใกล้เคียงนิดนึงแต่ก็ยังไม่แท้ยันเขาจะเบลอๆนิดนึงแล้วพระเนี่ยเนื้อเขาจะดูเป็นสีออกสดๆนิดนึงนะฮะ นี่เห็นไหมครับ ตะกรุดเนี่ยเป็นตะกรุดเป็นเหมือนเอาแผ่นมาวางนะฮะเป็นแผ่นดำๆมาวางก็ยังไม่แท้นะครับ
อืม ค่ะ
ก็ไม่แท้นะครับยังไม่แท้นะฮะก็ยังไม่แท้นะฮะโอ้โหคุณพี่ครับ
อืม
คุณพี่ครับ หมดแล้วพี่ตั้ง
มีอีก
ฮะ
อ๋อยังมีอีกเยอะเลยอะดูดู
กำผมมากำผมมามาใส่มาเดี๋ยวผมมาเดี๋ยวขอไปทำใจก่อน มาแล้ว โอ้โห
เนี่ยมีเพิ่มอีกหน่อยหนึ่ง
มีเพิ่มอีกหน่อยนึง
ใช่ใช่
อ่าเดี๋ยวเทงมา อันนี้รอบสองนะครับ
โอ้
เดี๋ยวเรามาดูว่าจะมีแท้กี่องค์นะครับ
ทำไมทำไมพระแท้หายากจังอะ
พระแท้หายากครับพี่ หลังๆเนี่ย เจอแต่ของ
พี่จะเลิกเล่นแล้วเพราะว่ามันใช้เงินเยอะอะ
เจอแต่ของไม่แท้ครับ กริ่งคลองตะเคียนนะฮะ อันนี้ยังไม่ดีนะครับ
โอเคค่ะ
อันนี้ก็ยังไม่แท้ยังไม่ใช่นะฮะ เฮ้ย มีกีบบัวด้วยเหรอ
องค์สุดท้าย
สุดท้ายแล้ว อ่ะขอดูเลยนะครับ
<laughs> หรือว่าหรือว่าองค์จริงเอาไว้สุดท้าย
โอ้ ลุ้นลุ้นลุ้น เฮ้ย แท้ แท้ ผมแท้พี่
แท้นะ
แท้แต่ว่าสภาพหน้าตาอาจจะไม่ชัด
แท้แล้วได้ตังค์ไหม
เฮ้ยแต่ได้ตังค์นะพี่ กีบบัวเล็ก อ่ะ อันนี้ของหลวงปู่โต๊ะ ถ้าสวยๆเนี่ยเขาขายกันหมื่นบวกลบ
ค่ะ อ๋อ
ถ้าสภาพนี้หน้าตาเขาจะหายไปนิดนึง หน้าตาเขาจะปื้นๆนิดนึง ถ้าหน้าตาไม่ติดไม่เต็มเนี่ย องค์นี้ถ้าอยู่ราวๆสักประมาณ หกเจ็ดพัน ขายได้อยู่
อ๋อ
นะครับทั้งหมดทั้งมวลนะฮะ มีองค์เดียวนะครับ นี่นะฮะ อันนี้เท่าไหร่ครับพี่
ทำไม ฮะ
เท่าไหร่ฮะ
คุณคุณเอ็ม เช่าเท่าไหร่แบบนี้พี่ก็ไม่ค่อยทราบราคา
อ่ะ ถ้าอย่างนี้ผมซื้ออยู่ประมาณ เจ็ดพัน ขายได้ประมาณ แปดพัน เก้าพัน แล้วแต่ ถ้าได้ เจ็ดพัน เดี๋ยวจ่ายตังค์ให้
ค่ะได้ค่ะได้ค่ะ
โอ้ โหยังเจอแท้นะฮะ นี่นะครับ
ยังยังได้ค่าน้ำมันรถกลับนะ
ใช่ใช่ อ่ะ อย่างนี้ เดี๋ยวผมช่วยพี่เก็บก่อนแล้วกัน
จ้า เราๆนี้
หนึ่งในร้อยนะฮะ หนึ่งในร้อย มีจริงนะ ผมเคยไปเช่าพระแบบนี้แหละ
อืม
มีแท้องค์เดียวก็เคยเจอนะครับ อันนี้เป็นเรื่องปกตินะครับบางทีหลงหลงมา
อ๋อ ค่ะค่ะเป็นเรื่องปกติใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับ หายาก
พี่หมดเงินไปเยอะเลยหกเจ็ดปีเนี่ยพี่พี่ก็เลยแบบว่าจะจะไม่เอาแล้วเพราะว่ามัน
รอโทษนะพี่
มันเหมือนกับว่าเราไม่ถนัดอ่ะ
หมดนี่เช่าไปเท่าไหร่พี่
มันไม่รู้นะมันมันเช่าไปเรื่อยๆแล้วเราก็จำราคาไม่ได้ด้วยค่ะ
อืมหมดนี่เป็นแสนได้ไหม
จำราคา หลายแสนนะ
รอ
หลายแสนนะ
คือสมัยเนี้ยครับ เวลาเช่าพระเนี่ย เราต้องเช่าในที่ที่แบบเขารับรองเราด้วย
อืม อืม
คือเขามีหน้าร้าน เขามีเว็บไซต์ มีรายละเอียดชัดเจน
อืม
ผมว่าถ้าเราซื้อแบบเนี้ยในเวลาในอนาคตเนี่ย ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนพระเป็นเงินสด
อืม
เราสามารถเปลี่ยนได้เลยเพราะร้านที่มีคุณภาพเขารองรับให้เราอยู่แล้ว
ค่ะ อ๋อค่ะ
อ่ะเดี๋ยวผมจ่ายตังค์พี่ก่อน เรียบร้อยนะครับ เจ็ดพัน บาทนะฮะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดขอบพระคุณมากครับผมขอบคุณครับเดินทางกลับบ้านปลอดภัยนะครับ
ขอบคุณค่ะ ค่ะค่าน้ำมันรถก็ยังดีเนาะ
โอเค ได้ครับใครมีพระเครื่องนะครับสามารถส่งรูปมาดูได้ที่ ไลน์ แอส ไอ เอ็มหัตถ์เทพนะผมก็ยินดีรับเช่าพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะนะครับหรือสายอื่นก็ได้เอามาดูก่อนถ้าแท้เนี่ยเราได้เช่ากันแน่นอนนะฮะก็อย่างนี้แล้วกันถ้ามีเราก็จะหาหาจนกว่าจะเจอของแท้นะครับถ้าเจอเราก็จะจ่ายเงินง่ายๆแบบนี้นะฮะในครั้งหน้านะครับจะมีพี่ๆ FC ท่านไหนเอาพระมาแบ่งปันให้ผมอีกอย่าลืมฝากกดติดตามนะฮะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมเอ็มหัตถ์เทพนะฮะแล้วก็พี่เขาเดี๋ยวลาไปก่อนแล้วกันขอบคุณครับสวัสดีครับขอบคุณ
สวัสดีค่ะ
ครับ
เราเปิดร้านเสื้อผ้าในห้างแล้วก็บางทีแรกๆก็เล่นไม่เป็นอ่ะทีนี้ตรงนั้นตรงตรงจตุจักรเนี่ยมันเป็นแหล่งแหล่งพระแล้วเพื่อนๆที่เข้ามาซื้อพระเขาก็จะเอาพระมาให้เราเงี้ยช่วยหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเราก็อืมห้าร้อยพันหนึ่งก็ช่วยช่วยแล้วก็เก็บไม่ได้มาดู
แล้วเราซื้อองค์ละห้าร้อยพันหนึ่งก็ไม่ไม่ไม่มีผลกระทบ
ใช่ก็ไม่รู้สึกเฉยๆไม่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 รู้สึกแต่ว่าตอนนี้ก็ไม่ไหวก็เลยกะว่าเอาออกมาดีกว่าแล้วก็
อืม
จะจะเลิกเล่นเล่นแล้วอืมร้านพี่ก็ปิดหลายรอบที่
อืม
ก็ก็เลยก็เลยไม่เอาแล้ว <laughs> เหมือนเพราะว่าจะนึกย้อนไปก็ใช้เงินเยอะอยู่เหมือนกันแต่ตอนที่เรามีเราก็ไม่รู้สึกอ่ะ
ครับ ที่ดูเนี่ยพวกเนี้เป็นพระสนามพระในตลาดแผงทั่วไปบางองค์เนี่ยมีใบรับรองพระแท้ยังเก๊เลยนะคือบอกเลยว่าพระเนี่ยจริงๆถามว่าเล่นง่ายไหม
อืมฮึ อืม อืม
ก็ไม่ง่ายแล้วก็ไม่ยากแต่จริงๆพระในสนามก็จะมีของเก๊ของแท้ปนกันแหละเพียงแต่เราต้องดูดีๆ
อืม อ๋อ